เหลือเชื่อ
นี่ไงคะ
บ่อน้ำที่บ่เคยแห้งตลอดปีเลยนะครับ ตลอดชาติ ฮะ หม่องนี่คือป่า
ช้า
ป่า
ช้า
มาท้าพิสูจน์ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่านะครับ นี่คือคำบอกเล่า แล้วเฮามาเอง ป่าช้าเลย แปลกมากๆ
อัศจรรย์จริงๆ ดูโดยรอบของป่าช้านะคะ ว่าเงียบเหงาและวังเวงขนาดไหนนะคะ
เบิ่งต้นไม้เนี่ยพี่น้องเอ้ย วังเวงแล้วกะเป็นตาย้านพร้อม เบิ่งโลด <laughs> เป็นตาย้านอีหลีนะครับ
ป่าช้านี้มีสิ่งแปลกและมหัศจรรย์คือ
บ่อน้ำ 100 ปี ไม่มีแห้ง ไม่มีหาย
นี่ไง
นี่ไงคะ
นี่นะครับ บ่อน้ำที่บ่เคยแห้ง เป็นจักปีก็บ่แห้งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปีนี้ฝนยังบ่ทันได้ตก กะยังมีอยู่จังซี่แหละครับ เบิ่งอีสานบ่เจ้าสิ ไอ้นี่ให้เบิ่งนะ โอ้ มดแดง มดแดงมันมากินน้ำนะครับ นี่ ยังเป็น มันสิเป็นอยู่จังซี่ตลอดปีเลยนะครับ ตลอดชาติเลยนะครับ เนี่ย อยู่ในไม้โกนไม้ของต้นงิ้วหนามนะครับ นี่
หนามเต็มเลยค่ะ
เออ หนามเต็มเลย นี่เลยนะครับ
แล้วก็แปลกนะคะ ดูกิ่งเขามีตั้ง ดูเขาเรียกลำต้นเหรอคะ
เพราะว่าอีหยังอีสานบ่เจ้าบ่รู้ แต่ที่รู้ๆ ที่แน่ๆ คือ พวกสัตว์อีหยังต่างๆ สัตว์เล็กสัตว์น้อย บ่ว่าหนูกระรอกกระแตหรือว่าอีหยัง สิมากินน้ำหม่องนี้ เบิ่งชัดๆ นะครับ ลักษณะนี่เลยนะครับ น้ำมันก็สิมีหนองอยู่นะครับ ประมาณจาก โอ้ หลาย ประมาณนิ้วมือหนึ่ง
อีหล่าจะวักน้ำให้ดูนะคะ ว่ามีน้ำเยอะหรือเปล่านะคะ
เอา
ว่ามี
ให้อีหล่าว่าเบิ่งนะครับ
นี่น้ำสำหรับ
เนี่ยมันมีจังซี่อีหลีนะครับ แล้วปีนี้ฝนยังบ่ทันได้ตก แต่น้ำหม่องนี้ยังมีตลอดนะครับ อันนี้แหละ ผู้เฒ่าเพิ่นถึงว่า ต้นไม้อหย่างมันก็ยังเป็นจังซี่ เพิ่นก็เลย โอ้ย <laughs> เพิ่นก็เลยให้อีสานบ่เจ้ามาเบิ่งนะครับ มันก็เป็นตามที่เพิ่นเบิ่ง เพิ่นบอกมาอีหลีนะครับ เนี่ย ว่ามันสุดยอดอีหลี พวกสัตว์อีหยังต่างๆ ก็สิลงมากินน้ำ ความแปลกความอัศจรรย์ของป่าช้าที่นี่นะครับ อาจจะเป็นป่าช้าร้างแล้วนะครับ ที่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า ให้อีสานบ่เจ้ามาท้าพิสูจน์ว่าหม่องนี้ยังมีน้ำบ่ เพราะว่าตั้งแต่กี้เพิ่นนี่บ่มีแห้งบ่มีนั่นเลยนะครับ สิมีตลอดบ่อน้ำบ่อนี้นะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ ผู้ใดรู้ผู้ใดจังใดก็เม้นมาบอกแน่ว่าเป็นเพราะอีหยังน้ำจังอยู่ในนี่ตลอดได้ตลอดปีตลอดชาติ เคยเห็นบ่เบ็ด
ไม่เคยครับ
งึดบ่
งึดหลายครับ
พากันย้านบ่ล่ะ อยู่ในป่าช้าเนี่ย
กลัวค่ะ
<laughs> ย้านหลายเนาะ
ค่ะ
แล้วหม่องนี่บ่แม่นเขาฝังผีบ่ ฮะ <laughs> โอ้ย กะนำความแปลกความเหลือเชื่อนะ มาฝากพี่น้องนะครับ กะถ้าผู้ใดรู้ข้อมูลว่าจังซี่มันเป็นเพราะอีหยังกะเม้นมาบอกแน่ อีสานบ่เจ้าบ่รู้ดอกนะครับ แต่อันนี้มันเป็นจริงตามที่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าบอกมา มันก็เป็นจังซี่อีหลี ผีหลอกมาแล้ว ไปทำแม่ <laughs> โอ้ย แหลนเลี้ยวไปได้วะ ไป